สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอตัวที่ 2 นะครับ คราวนี้อาจารย์จะมาสาธิตนะครับ วิธีการใช้โหมดที่ 2 นะครับ ของเครื่อง ET 252 Measurement on Solar Cells นะครับ โหมดที่ 2 เนี่ยจะเป็นโหมดการ simulation นะครับ หรือการจำลองกราฟ IV curve นะครับ ในเชิง ทฤษฎีนะครับว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนนะครับค่าพารามิเตอร์สำคัญต่างๆโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับกราฟโซลาร์เซลล์ที่ได้นะครับหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้นะครับมีประโยชน์ในกรณีนะครับที่สมมุติว่าพวกเรานะครับวัดได้กราฟ IV curve มาจากแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับ โดยใช้เครื่องมือวัด แล้วแต่ว่าเรานะครับอยากทราบพวกพารามิเตอร์ต่างๆนะครับที่มันอยู่ในโซลาร์เซลล์ตัวนั้นนะครับ เช่นค่า RS หรือค่า RP นะครับว่าในโซลาร์เซลล์ตัวนั้นมีเท่าไหร่ หลักการก็คือให้เราลองเอา กราฟข้อมูลดิบ IV อันนั้นนะครับมาเทียบนะครับกับกราฟที่จำลองในทฤษฎีอันนี้ ถ้ากราฟที่ได้มันเทียบกันพอดีหรือใกล้เคียงกัน เราก็สามารถอนุมานได้นะครับว่า โซลาร์เซลล์ตัวนั้นนะครับในเชิงปฏิบัติมีค่า RS กับ RP เท่าไหร่นะครับ ลักษณะประมาณนั้น อ่ะคราวนี้มาลองดูวิธีการใช้โหมดนี้กันนะครับ ตัว E ตรงนี้นะครับก็คือเป็นตัวปรับความเข้มแสงนะครับ ตอนนี้มันเซตอยู่ที่ 300 วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ TC อันนี้เป็นอุณหภูมิที่ตกคร่อมบนแผงเซลล์นะขนาดนั้นนะครับ ส่วน RS เนี่ยเป็นความต้านทานภายในนะครับ หรือว่า Series Resistance ของโซลาร์เซลล์ตัวนั้นนะครับ ส่วน RP นี่ก็คือ Parallel Resistance นะครับ หรือ ความต้านทานภายในที่เป็นลักษณะขนานของโซลาร์เซลล์ตัวนั้นนะครับ ส่วน UBR กับ U start UN อันนี้เป็นลักษณะของการ bias ค่า voltage เข้ามา อันนี้เรายังไม่สนใจในขั้นตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพารามิเตอร์ที่เราจะปรับจริงๆ มีแค่ 4 ค่านะครับ ETC RS แล้วก็ RP นะครับอันนี้เรามาลองปรับเล่นๆกันดูนะครับ ตอนนี้ RS เท่ากับ 0.016 โอห์มนะครับ RP เท่ากับ 50 โอห์มนะครับ ด้วยที่กำลังแสงเท่ากับ 300 วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ จะเอากราฟนะครับที่พวกเราได้จากคลิปที่ 1 แล้วกันจำได้ไหมครับว่ากราฟจากคลิปที่ 1 เนี่ยได้กระแส ของ ISC เนี่ยประมาณ 1 ค่า 1 แอมป์จำได้ไหมครับ ส่วนค่า VOC เนี่ยได้ประมาณ 0.54 โวลต์ ค่า ISC เนี่ยมันคือจุดตัดแกน y ใช่ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นมันคือจุดที่เป็นจุดตัดตรงนี้ ส่วนค่า VOC เนี่ยมันคือจุดตัดแกน x มันคือจุดตรงนี้ โอเคนะครับจำไว้ว่าจุดตัดแกน x ของ คลิปของโซลาร์เซลล์ที่เราวัดกันครั้งที่แล้วเนี่ยประมาณ 0.54 โวลต์เนาะอันนี้ก็ใกล้เคียงนะครับ แต่กระแสเนี่ยจากการวัดครั้งที่แล้วเราได้ประมาณ 1 แอมป์แต่อันนี้ได้ 1.6 แอมป์แสดงว่ามันยังไม่ใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองทำให้ค่าเนี่ย IV กราฟ IV curve เนี่ยมันใกล้เคียงกัน แล้วเราลองมาดูซิครับว่า ค่า RS กับ RP เนี่ยที่ได้มันจะเป็นเท่าไหร่ กำลังแสง 300 วัตต์ต่อตารางเมตรเนี่ยเราไม่ต้องปรับ เพราะว่า ในคลิปการทดลองที่แล้วเนี่ยเราใช้กำลังแสงเท่ากันนะครับ ส่วน TC ครั้งที่แล้วเนี่ยเราประมาณ 30 องศาจำได้ไหมนะครับงั้นก็ปรับให้มันใกล้เคียงกันนะครับ คราวนี้ RS เนี่ย ให้ลองปรับดู ตอนนี้เป็น 0.016 ถ้าอาจารย์ปรับเป็น 0.16 จะเป็นยังไงนะครับ เห็นอะไรไหมครับว่า fill factor เนี่ยมันเปลี่ยนนะครับ ซึ่งไม่น่าจะใช่การปรับที่ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ กลับเป็นค่าเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้อ่ะ ลองมาปรับ RP กันดู ลอง RP ค่าน้อยลงบ้างครับ ถ้าสัก 30ก็คือค่านี้ก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับลองดูสัก 5กราฟมันก็ค่อยลงมานะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราลอง เพิ่มลองลด RS ดู ก็แสดงว่ามันไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรเยอะมากนะครับ เปลี่ยนไม่เยอะมากเท่าไหร่ ไม่เยอะ แสดงว่า พารามิเตอร์หลักที่ส่งผลกับกระแสจริงๆเนี่ยมันคือความเข้มแสงนะครับ ถ้าเราปรับความเข้มแสงลงมาอยู่ที่ 200 ล่ะ ชัดเลยครับว่า ค่า กระแสเนี่ยลดลงมาอยู่ประมาณ 1 แอมป์อย่างที่เราต้องการเลยนะครับ เนาะ แสดงว่าความเข้มแสงเนี่ยนะครับที่ป้อนให้กับโซลาร์เซลล์ในคลิปที่ 1 นะครับ แสดงว่าความเข้มแสงจริงมันอาจจะไม่ใช่ 300 วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ มันอาจจะต่ำกว่านั้นนะครับ ส่วนค่า RS กับ RP เนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นว่าเป็นการปรับรูปร่าง shape ตรงนี้มากกว่านะครับ แต่ว่า คลิปที่แล้วเนี่ยเราจะพบว่า shape เนี่ยเราปรับอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าเราไม่สามารถเก็บค่าได้ครบทุกจุดนะครับของแรงดันเนาะนะครับ อ่ะเราก็พอเห็นนะใช่ไหมครับว่าถ้าเราปรับ RS เนี่ยให้มันมีค่ามากขึ้นเนี่ย shape มันจะเปลี่ยนนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะความโค้งมันจะหายไปนะครับ หรือว่า fill factor เปลี่ยน แต่ว่าถ้าเราปรับ RP เนี่ยนะครับให้มีค่าน้อยนะครับ อย่างเช่น 10 อย่างเงี้ย นะครับ shape มันก็จะเปลี่ยนอีกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอัตราส่วนการเปลี่ยนของ RS เนี่ยมันจะมากกว่า RP เพราะฉะนั้นถ้าเราได้รูปร่างของ IV curve ของกราฟที่เราต้องการเอามา reference เนี่ยเป็นรูปร่างที่ชัดเจน เราสามารถที่จะปรับความเข้มแสงให้สอดคล้อง แล้วก็ปรับ RS กับ RP เนี่ยให้รูปร่างกราฟในเชิงรายละเอียดเนี่ยเท่ากันได้นะครับ อันเนี้ยก็เป็นไอเดียของโหมดที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นลักษณะการปรับแต่งตามนี้ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อมา ต่อไปนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะ สาธิตในคลิปที่ 3 ต่อนะครับ เป็นการวัดในเชิงปฏิบัติกันนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ